สวัสดีครับ สวัสดีคลิปอีกหนึ่งคลิปครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง ก็อยู่กับพี่ศักดิ์เหมือนเดิมเนาะแต่นี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ
อืม
วันนี้ เอฟ ซี ที่ถามผมมานะครับ ขอบคุณนะครับที่แนะนำมานะฮะเรื่องเกี่ยวกับตลกซีเซอร์ของวงดนตรีพุ่มพวงดวงจันทร์ <laughs> นะครับ คืออย่างที่ผมตอบคอมเมนต์ไปเนาะว่าผมไม่ได้รู้ข้อมูลตัวนี้ ไม่ได้รู้เลย ถ้าจะรู้คือคนนี้พี่ศักดิ์ธีรศักดิ์นามเพชรพิธีกรหนึ่งในพิธีกรวงดนตรีพุ่มพวงดวงจันทร์ในยุคนั้นนะครับ
ใช่
อืมพอนี้พี่ศักดิ์เนี่ยรู้แน่นอนว่าตลกซีเซอร์มีใครบ้าง
อืม
อ่า
ใช่
อ่ามีมีมีใครบ้างตัวปูอ่ะเอาตัวคนที่ปูก่อนพี่ตัวปูหลัก
ก็มี เออตัวปูหลักอะนะก็คุณโจ้โยธยา
อ่า พี่โจ้นี่ยังอยู่ไหม
มาไปแล้ว
เสียไปเอ้ยเมื่อไม่นานนี้ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่น่า
สักสองสองปีได้ไหม
สองสองปีได้สองปีได้
อ๋อพี่โจ้อโย
เอ่อโจ้อโยธยา
อ่ะ อันนี้คือฉายาแก
อืมอืมชื่อเขา
แกเป็นคนจังหวัด
อยุธยา
อยุธยา แกมาอยู่กับพี่พึ่ง
เขาก็อยู่นานนะ
นานไหม
นาน
เขามาอยู่ตั้งแต่ต้นฉบับเลยไหมหรือว่าไง
ไม่ถึงต้นหรอกเขาอยู่ก่อนพี่ก็ถือว่านานนะ
แกแกเป็นตลกคาเฟ่มาก่อนไหม
ไม่ ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เกิดจากพุ่มพวงไม่ใช่ตลกคาเฟ่
อ๋อเหรอ คือคืออยู่ใน
เอออยู่เนี้ย
ในในในอ่าเขาเรียกอะไรนะ
ในวงนี้เนี่ยในวงพุ่มพวงนี่แหละ
อ่าไอไอจรัญยี่สิบเจ็ดเขาเรียกอะไรนะบุผาสวรรค์อะไรบางเงี้ยเหรอ
เออซอยภูผา อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับลูกทุ่งไม่ใช่มาจากคาเฟ่
อ๋อ อ๋ออันนี้อ๋อนี่คือเดินอยู่บุผาสวรรค์เลยพวกนี้
ไม่ใช่ อย่างนั้น
อ่ามาอยู่ก่อนพี่เหรอพี่พี่โจ
แล้ว ก่อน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 เข้าไปก็เจอกันแล้วอ่ะอ๋อเขาอยู่กับยุ้ยเขาอยู่กับยุ้ยเยอะก่อน
อ๋อ
เขาอยู่
ยุ้ยญาติเยอะ
เออโจ้เขาก็อยู่นะเขาอยู่มาก่อนด้วย
เอายุยุ้ยนี่ที่ ยุ้ยญาติเยอะที่หลังพี่พึ่งไม่ใช่เหรอ
ก็หมายเขาอยู่ด้วยกันทั้งสองวงนั่นแหละ
อ๋อ
ก็ขนาดพี่ไปอยู่ยุ้ยก็
ก็ก็เจอ
เขาก็อยู่เขาไปอยู่
ก็เจอเขา
เออไปเจอเขาเออพี่ก็ไปอยู่ยุ้ยด้วยไงเพราะว่าคุณพ่อยุ้ยเขามาเห็นที่งานพุ่มพวงเขาก็อยากให้ไปช่วยลูกสาวเขา
อ๋อ
อะไรเงี้ย
แต่แกก็มีหน้าที่ เล่นตลกอย่างเดียว
เดี๋ยวนะ
ก็พี่โจอโยธยาก็ได้เสียชีวิตไป
เออเสียไปน่าจะสองปีสองปีกว่าแล้วมั้ง
ดันนะแต่ว่าแกแก หน้าเวทีแกก็เป็นคน
อ่าเป็นตัวปู
คุม คุมนะเขาเรียกคนคุมตัวปูอะ
อ่ามีอะไรจะเล่นอะไรเขาก็ตัวปรึกษาหารืออะไรพวกเนี้ย
อ่า
จะเล่นเรื่องหรือว่าจะเล่นอะไรพวกเนี้ยตัวมากก็จะเล่นเรื่องเล่นเกตอะไรก็บ้างอะไรก็ตามภาษา
นะครับ นะ
ตลกลูกทุ่งมันก็ไม่ยาก
แล้วก็อีกคนคนต่อไป
คนต่อไปก็ยาวชาววิเศษไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ก็ยังอยู่
ใครพี่ โอ้โห
ลูกละ
ชื่ออะไรนะ
ยาวชาววิเศษ
ที่ฉายา
อ่าชื่อเขา
แกเป็นคนจังหวัดไหน
อ่างทอง
อ๋อกระโซนภาคกลางเรานี่แหละ
อยู่อ่างทองอ่านั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาก็ยัง
แกแกยังอยู่เนาะ
อยู่อยู่อยู่
อืม
เขาก็ทำธุรกิจนู่นนี่ที่บ้านเขา
แกมาอยู่อยู่ด้วยกันนานไหมกับพวกพี่ศักดิ์พวก
อ่าพอเข้าไปก็เจอแล้วอ่ะที่ที่เข้าไปนี่เจอเขาแล้ว
อ๋อ คือแก๊งพวกนี้คือ
เขาอยู่ล่วงหน้าก่อนแล้ว
อ่า
เอออยู่ล่วงหน้า แล้วก็มีใครกัน
พี่ยาวชาววิเศษแล้วก็มีใครพี่
อ่า โจ้อโยธยา
อ่าพี่พี่เดฟ
อ่าอ่าเดฟ เดฟดวงดีเขาชื่อนะนะ
อ่ะ เอาชื่อชื่อเขาอย่างนี้เหรอ
ชื่อตลก
ไอเดฟไอซาดน่ะเหรอ
เนี่ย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 เออเดฟดวงดีก็ชื่อเอเดฟ
อ๋อแต่พี่เดฟนี่คือบ้านอยู่ศาลายา
สายา
อืมอันนี้รู้รู้เพราะว่าแกมามาโด่งดังในคาเฟ่อีก
อืมเขาเล่นคาเฟ่ไงเขาผันตัวมาเป็นตลกคาเฟ่
ช่วง อ่าแต่แต่ที่สองคนแรกนั้นคือ อยู่ลูกทุ่ง
เขาไม่เนี่ย อยู่ลูกทุ่ง
พี่โจ้กับพี่ยาวก็
เออเขาเขาไม่ได้มาคาเฟ่
อ่าไม่มาแล้วแต่ว่ามีพี่เดฟ
ไม่ได้มา เนี่ยเดฟเนี่ย
อ่าที่ที่เข้ามาอ่า
คาเฟ่
หลายคนก็คงจะนึกนึกออกเนาะพี่เดฟ
นึกหน้าออก
อ่าพิมพ์เข้าไปเดฟเดฟไอ้ซาดอ่ะเดฟเชิญยิ้มอะไรก็ขึ้น
เดฟเชิญยิ้มเขาก็ขึ้นแล้ว
อ่าเอานี่เขามาอยู่กับอ่าพวกอ่าพี่ยาวยุทธยาอะไรเนาะช่วงนึงเนาะ
เออเขาไป เขาก็ไปหลายๆคณะ
อ่า ใช่แล้วก็ไปมีชื่ออยู่กับอ่าอาหม่อม
นั่นแหละนั่นแหละเขาไป
อ่าพระพระพระหม่อมเหยิน
อืม
เออ
แล้วก็เดฟ
เอออีกคนนึง
เดฟแล้วก็
ใครพี่ฟูป่ะ
ไอไอไอแอดหัวฟูเราเรียกนะแอด
เอาเอาเขาพี่เขาชื่อแอดเหรอ
ชื่อแอด
พี่ฟูเฮฟวี่สี่เกินเนี่ยนะอ๋อ
อ่านั่นน่ะนั่นน่ะชื่อแอดชื่อแอด
โอ้อันนี้หลายคนแบบไม่รู้ข้อมูล
เขาชื่อแอด
ลึกๆนะว่าชื่ออะไรนะ
ชื่อแอดเขาเรียกกันนะแอดแอด
บาง อ่าแต่คนในวงการน่ะคือเรียกพี่ฟู
เออนั่นน่ะแอดหัวฟู
อืมแต่พี่ฟูเสียไปแล้วนะทุกคน
เสียไปแล้ว
เสียไปแล้วแกแกอยู่มาก่อนไหม
เขาก็
แกอยู่มาก่อนเหมือนกัน
เอออยู่มาก่อนพี่เข้าไปเจอเขาแล้วพวกนี้
อ๋อ เจอเขาเลยเนาะแกงแกงตลกเลยอ่ะทำไมเขาถึงเรียกสี่เซอร์พี่มันมันคืออย่างผมไม่เข้าใจ
เจอกันแล้วใช่ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาตั้งมาอย่างนั้นนะเออ
เขาตั้งอ่ะชื่อ อ้าวไม่ไม่ได้ตั้งว่าตลกตลกคณะพุ่มพวงตลกพุ่มพวง
ไม่ไม่ไม่คณะสี่เซอร์เลย
อ๋อ
คณะสี่เซอร์เขามีเกินสี่เครื่องอะ
เกินด้วยเออพี่ฟูพี่ฟูนี่เป็นคนคนจังหวัดอะไรคนใต้เนาะ
เกิน คนใต้คนใต้ คนนครนะ
เออคนใต้
คนนคร
นะครับ พี่ฟูแล้วก็ใคร
อืม แล้วก็
เออพี่พี่หน้าหน้าคล้ายๆอาจารย์สังทองอ่ะ
ไอ้เงาะไอ้เงาะ ไอ้เงาะเราเรียกไอ้เงาะ
แกชื่อเงาะใช่ไหม
ไอ้เงาะ
อืมอันนั้นแกเสียเสียชีวิตไป
เสียโอ้อันนี้จะเสียนาน
นานมาก นานแล้ว
นานนานก่อนโจ้หลายปีด้วย
โอ้แต่ว่าไม่ได้เข้ามาใน
อ่า
ในคาเฟ่
คาเฟ่ไม่เข้า
แต่ว่ามีมีพี่พี่ฟูนี่แหละ
อืม
พี่แอดนี่แหละพี่ฟูเฮฟวี่สี่เกอร์เข้าคาเฟ่
เออเนี่ยเข้าคาเฟ่มาจากคาเฟ่หลายๆคณะ
อ่า แล้วก็
เขาดู
เออพี่หน้าสังทองเนาะคนหนึ่งใช่ไหม
มีใครวะ
มี เออแล้วพี่ใครนะพ่อไอ้ที่ว่าพ่อเป็นนักเขียนเพลงอ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะคนอีสานอ่ะ
อ๋อเปียกลิโด
เออพี่พี่เปียก
เออเปียกลิโดนี่เขาเป็นช่างศิลป์เลย
พี่เปียกลิโด
ก็
อ้าวยังไงยังไง
ก็หมายถึงว่าเขาออกแบบโปสเตอร์ของพุ่มพวง
อ้าวแล้วเขาแสดงตลกด้วยอ่ะ
แดงแดงด้วยเขาแสดงด้วย
อ่า
เออแสดงเลยล่ะเขาแสดงด้วย
อ๋อ
สแตนที่ สแตนที่เห็นที่เห็นอยู่นั่นน่ะ
อ่าอ่าฝีมือเขา
นั่นน่ะเขาฝีมือเขา เขาเออเขาเป็นฝ่ายศิลป์
ซึ่งซึ่ง แกเป็นลูกชายของ
พงศักดิ์จันทรุขา
เป็นอดีตเอ่อเอ่อนักนักแต่งเพลง้ไอเป็น
โอ ใช่ใช่นักแต่งเพลงผู้สร้างภาพยนตร์
อ๋อ
นั่นแหละ
พี่เปียกแต่ตอนหลังมาแต่แกไม่ได้เข้าคาเฟ่เนาะพี่เปียกน่ะ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เออแต่ว่าเห็นมาทำหนังหนึ่งอะไรอยู่
อ่าตอนนั้นทำหนังอยู่กับอะไรพี่อะไรนะแกเสียไปแล้ว
ระยะ หลัง อ๋ออ๋อพี่เล็ก
เออพี่เล็กพี่เล็กเรียกพี่เล็ก
อ่าพี่เล็กที่
อะไรว่า
อะไรสักอย่างนี่แหละอยู่อยู่แถวชัยภูมิอ่ะ
เออพี่เล็ก อืมพี่เล็กก็สร้างหนังอยู่เพราะว่าเปียกไปช่วยไปอะไรพวกนี้เปียกก็หาดาราหาพวกเราพวกตลกพวกลูกทุ่งนักร้องลูกทุ่งอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า อ๋อ ผมเคยไปร่วมงานกับเขาที พี่เปียกนี่แหละ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
อืมไปถ่ายแถวชัยภูมิ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ตอนนั้นผมไปกับพี่สังคมยอดนิยมล็อกเยาะ
อืม
อ่าเขารู้จักกันเขาก็เลยพากันไป
นั่นแหละเขาก็เอาพวกเราไปเล่นอยู่หลายคน
อ่า อ่าครับ
เขาก็สร้างหลายเรื่องอยู่นะตอนนั้นนะที่รู้ๆนะ
อืม อืม อ่าแล้วก็มีตลกแต่อ่าวินวิลลี่นี้ก็ถือว่าอยู่ในวงไหมเขาเอามาอำ
วิลลี่เนี่ย โอ้โหมันเล็กสุดเลย
ตอนนั้นใช่ไหม
ไอ้เนี่ย โอ้โหตอนนั้นนี่มันเท่ากับ
จับขึ้นมาอำ
เออตัวเล็กๆเลยดีกว่า
อ่า
เออตัวเล็กๆเลย
แล้วก็จะมีพวกรุ่นพี่พวกนี้อำ
เนี่ยอัม
อำนู่นอำนี่
เออนั่นน่ะเป็นตัวเล็กใครเพื่อนเลยนั่นน่ะ
อ่า อืมเป็นตัวแบบ
ไอ้วิลลี่นี่เป็นตัวเล็กเลย
แต่แต่อยู่มานานมากันเถอะอ่าอยู่นานแต่เป็นเป็นเล็ก
นาน เล็กเลยนอน ตามรถบงรถบัสนอนนู่นนี่นั่นมันแบบ วิลลี่เขาเป็นคนใต้
ๆอ่า
เออนายพุ่มพวงก็คงไม่ตายดูอะไรพวกเนี้ย
อืมมาจากเอ่อกับวงของอาอาจารย์แอดใช่ป่ะ
อืม
อ่าแอดเทวดา
มัน เขาไปทั่วนะแต่ว่าเรารู้ว่าเขาเป็นคนใต้
ใช่ไหม อื
มาอยู่พุ่มพวงก็ตอนเล็กๆเห็นว่าตั้งแต่โอ้โหอายุ
ม สิบ
ถึงสิบสิบขวบเลยมั้ง
ประมาณสิบ
นะประมาณนั้นแหละ
สิบนี่แหละนะเพราะว่าผมเห็นในภาพวิดีโอเก่าๆอ่าแต่คือมัน
นั่นแหละไม่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรกับเขาหรอก อย่างดีเขาก็หยิบมาอำมาแย่อะไรเงี้ย
อามาอามเขาเรียกว่าสไตล์นี้หยิบอามได้
เออได้
อ่าเพราะหน้าหน้าตาเขาคล้ายๆอาจารย์สังทองเหมือนกัน
นั่นแหละแบบนั้น
อืม
ก็ ที่มาของตลกสีเซอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
สี่ กลุ่มกลุ่มแค่แค่นี้เนาะหรือมีมีนอกเหนือจะมี
อืม ไม่กว้างกว่านี้แค่นี้แค่นี้
มีมีแค่นี้เนาะเท่าที่ไล่มานะครับ
อืม จะมีแค่นี้เขาเป็น
เพราะว่าแต่แต่ตัวพี่ศักดิ์เองไม่ได้ไม่ได้เล่นด้วยเนาะเป็นพิธีกร
ไม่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  ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นผมไม่เล่นด้วย
อ่า เอาแล้วพี่มาเป็นตลกตอนไหนตอน ตอนจากพี่พึ่งเอาพี่เป็นมาก่อนอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นมากับจากอาจารย์สังทอง
เป็นมาก่อน อยู่สังทองพอสังทองก็คุกเอ้ยเดี๋ยวเขาก็ชวนมาเอ้ย
อ่า อ๋อ
มาลองเล่นตลกคาเฟ่ดูดิ
เออเออ
เออปรับหน่อยปรับหน่อยเล่นได้เออ
เออ เออเออ
เดี๋ยวก็ให้ไปอยู่เขาดอนจมูกบาน
อ่า อ่า
เหี่ยวฟ้า
อ่า
หม่อมเหยินอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่าแต่
เนี่ยก็ไป
แต่ว่าคือไม่ได้ว่า ไปแบบจริงจังทุ่มเทขนาดแบบ เออแต่ว่ายังมายึดกับวงดนตรีลูกทุ่งอยู่
ไม่ไม่ เวลาไม่เวลาเราเล่นเราเล่นตลกคาเฟ่เราก็ต้อง
แล้วก็
เราต้องตั้งใจแล้วก็ต้องทุ่มเท
ฉีกแนวไปตรงนั้นตรงนั้น
อ่าเราก็จะเป็นตัวปูเป็นแม่คู่
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่ศักดิ์อะเสียงน้ำเสียง
อ่าจะเป็นแม่คู่
นะครับจนจนมาอยู่กับลุงยุ้ยลุยสวนนะเนาะ
อ่า ลุงยุ้ยลุยสวนก็อยู่นาน
ยิ้มสยามอย่างเงี้ย
มาอาชีเสียงหล่อเนี่ย
แต่แต่ภาพ
ก็นั่นแหละรุ่นหลังๆเนี่ยนะ
ภาพพี่ศักดิ์นี่ติดมาจาก เอ่อลุงยุ้ยหรือว่ายุ้ยยิ้มสยาม
ยุ้ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หลายๆคนถ้าเคยดูมวลวิดีโอนะ
อืมนั่นแหละ
ปัจจุบันนี้ยังมีเข้าไปค้นดูตลกคณะยุ้ยยิ้มสยามนะครับแล้วก็เห็นพี่ศักดิ์เป็นคนเป็นตัวแรกๆเลยที่ขึ้นเวที
เออนั่นแหละนั่นแหละ อ่าใช่ผมจะเป็นตัวปูยุ้ยเขาก็
ตัวปูก่อนใช่
จะเป็นแม่คู่อะไรพวกเนี้ยก่อนที่จะดำเนินเรื่องไปต่อไปอะไรเงี้ยนะ
อืม แล้วก็มาอยู่แล้วก็กับอาชีเสียงหล่อก็จะเป็นเป็นตัวปูเหมือนกันนะครับ
นั่นแหละ ก็เหมือนกันเพราะว่าตำแหน่งผมจะได้อย่างนั้นผมไม่เล่นคนอื่นไม่ได้
ในในวิดีโอ ในวิดีโอก็ของอาจารย์เด๋อก็มี
มี มีมีมี
อ่าผมเคยดูอยู่คณะอาจารย์เด๋อ
มีมี
นะครับอันนี้ก็เอ่อเป็นเรื่องราวของ
เนี่ยชีวิต
ของตลก ของ
ต่อสู้มาอย่างเงี้ย
ของพุ่มพวงเนาะอันอันพี่ศักดิ์นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของ เอ่อวงดนตรีพุ่มพวงนี่แบบโอ้โหแบบยาวนาน
ก็เวลาเขาถามว่าพี่อยู่พุ่มพวงกี่ปีเราก็ตอบไม่ได้
มันตอบไม่ได้นะพี่นะ
เออเพราะว่า
เอาเป็นว่าเราอยู่วงการเนี้ย
เออมันนานไง
เราไม่ใช่ว่าอยู่กับพี่พึ่งอย่างเดียวนะอยู่กับหลายๆวงด้วย
เออมันอยู่มาหลายวง
นะครับ
หลายวงอยู่หลายวงมาก
อืม
อืมอยู่หลายวง
อยู่ศิรินทาอยู่
อ่าอยู่หมดตีนทารังสี
ยุ้ย ตังสี
นะสุนารีสอนเพชรยอดรัก
อยู่ญาติเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยโอ้โห
พวกนี้ก็ทั้งหมดอ่ะ
ถ้าเรียบเรียงเนี่ยมันเยอะมากเยอะ
อืม
มันแล้วแต่เราว่างเราก็ไปได้แต่เราส่วนมากเราจะคิวไม่ว่าง
แต่แต่ตอนแต่แต่พี่ แสดงตลกกับ กับพิธีกรอ่ะพี่ พี่ชอบแบบไหนมากกว่า
อ๋อพิธีกรดิ
ปรับตัวมันง่ายกว่าไหม
เออมันง่ายพิธีกรที่เป็นเป็นเป็น ความรักก็คือพิธีกร
อ่าเพราะว่าเราเราถูกฝึกมาจาก
เออเราถูกฝึกให้เป็นพิธีกร
จากตั้งแต่อยู่กับอาจารย์สังทอง
อืม
แต่แต่พี่นะ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าของอาจารย์สังทองนะ ที่เสียงตอบโต้
เออนั่นแหละผมจะเป็นแม่คู่
ของพี่ศักดิ์อันนี้เสียงพี่ศักดิ์นะทุกคนเสียงตอบโต้อาจารย์สังทองเล่นมุกอ่ะ
อืม คือ
อืม
คือเขาเป็นครู
อ่าอ่า
เขาเป็นครูที่อ่านั่นแหละที่
เป็นทั้งครูทั้งพ่อ อ่า
เลี้ยงดูเราแล้วก็ให้ความรู้ฝึกฝนเรา
แล้วก็ฝึก โอ้โห
ให้เป็นพิธีกรคนแรก
ไม่ธรรมดา
นะที่ที่ถึงบอกว่าคนเราต้องมีครูบาอาจารย์
อืม
เขาจะแนะนำในสิ่งที่ดีเออครูนี่เขาไม่มี
เพราะฉะนั้นพี่พี่เลยเอาเอาวิชาตรงนั้น
จูก
มาเล่นกับคาเฟ่ก็ยังได้เอ่อสาสามารถหยิบ
ได้ไงเออพอรู้ไงมัน ไม่ต้องโยกโยเออเอาเนื้อเนื้อความหมายนะ
อ่า เออ
พูดกันเนื้อเนื้อไม่ต้องโยกโย
โอ้ถ้าถ้าใครจำภาพติดตาเนาะต้องยิ้มสยามเนาะ
เออจะดูนั่นแหละ
เออตลกคณะยิ้มสยามเนาะแบบ
อืมนั่นแหละ
เอ่อพี่ศักดิ์นี่จะต้องแบบโอ้โหโดดเด่นอะคือแบบว่า
อืม
ตัวปูเรื่องตัวนำคนนั้นเข้าขึ้นเวทีก่อนขึ้นเวทีหลัง
เออเพราะ คือตลก แต่ละที่เรามาปรับมันก็คือพอพอเป็นตลกปุ๊บเราก็จะเพิ่มคีย์คีย์เสียงจากเสียงหล่อๆอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เราต้องเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มแล้วก็กระชับ
อ่ากระชับ
ไปอีก ผมผมเห็นพี่เล่นแล้วตลกพี่จะกระชับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ เออเราไม่โชคไม่ต้องโยกโย
แต่ถ้าพิธีกรมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่ามันจะอีกอย่างหนึ่งมันจะเล่าเรื่องมาอย่าง
เอ่อพิธีกรมันจะกระชับไม่ได้นะฮะมันจะมาปุ๊บปั๊บปั๊บเอาพบกับคนนี้ไอ้ไม่ได้มันต้องแบบว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
สาธยายไปนิดนึงว่าเขาเขาเป็นใครอะไรยังไง
เออมันต้อง เออมันมีเนื้อเรื่องมาตอนแรกต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยว
อ่า อืมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณผู้สนับสนุนเอ่อเจ้าหน้าที่
อ่า นั่นแหละ
อะไรก็ว่ากันไปนะ
มัน มันต้องอยู่ในเหตุการณ์จริง
อืม
แล้วก็ค่อยๆไล่เลียงให้มัน
ใช่
สละสลวย
อืม
แล้ว จังหวะช่องไฟอะไรแบบนี้อะไรพวกเนี้ยนะ
เออ แต่ว่าตลกก็สวัสดีครับขอบคุณเจ้าภาพนะ
เออมันก็เออเออมันก็ปรับ
เดี๋ยว วันนี้มาพบกับ
อันนี้
เรื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาเอามาเจอคนนี้เลยอะไรมันมันแบบนี้นะตลกมันจะเป็นแบบนี้
เออไม่ได้ เออ
จะมามัวยืดย่าสวัสดีครับเออโอ้ขอบคุณอันนั้นเดี๋ยวที่จอดรถจอดลาเออเจ้าภาพนะครับโอ้มาดูแลเราอย่างดี
ไม่ได้ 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 ไม่ได้คุณจะ
ไอ้พวกนั่งรอก็
เออ
โอ้โหแม่งอืดไปหมดเลย
เออไม่ได้ไม่ได้มันจะคนละแนวกัน
ก็ก็จะได้ขึ้นเออ
พิธีกรก็คือพิธีกร
ใช่ใช่
มันอยู่ในกรอบของมัน
อืม
อ่าอยู่ในกรอบพิธีกรก็คือเออ
ก็
เราควรควรจะอยู่ตำแหน่งนี้ต้องยังไงยังไงแต่ว่า
อืม
ถามว่าความรักก็คือตำแหน่งพิธีกร
อ๋อเราเราถนัด
เราถนัด
สุดนะนะ
ถนัดที่สุด เออคือ
แต่แต่บางคนก็พูด ผมเนี่ยเล่นตลกอย่างเดียวนะพิธีกรนี่ไม่เป็นนะแต่ถามว่าพูดอิเละเคขะอะไรเงี้ยมันได้
ได้พูดได้
เออแต่มันมันไม่ให้มันมีสำนวนในการพูดอะไร
ไม่ได้ แกเป็นตลกยังไง ยังไงแกพูดยังไงก็เป็นตลก
ใช่คนมันจะเชื่อแบบนั้น
เออ เออตลกแต่
เออ
พิธีกรเนี่ย คือเขาจะ ล่องพิธีกรโดยตรง ฟังก็รู้ว่าเอ้ยคนนี้เป็นโฆษกเป็นพิธีกรแต่ตลกไปพูดเป็นพิธีกรก็ได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวมันก็ออกตลก
อืม อ่า อ่ามันก็ออกตลกไปอยู่ดี
เออมันก็ออกตลกอยู่ดี
อ่าก็เหมือนอย่างพี่แสนรักเมืองโคราชอะนะ
อ่านั่นแหละเขาก็ได้
อ่าแกก็จะล่องพิธีกรแต่ถามว่าใครมาพูด
เออ
ขัดหูปุ๊บแกก็จะรู้เหมือนพี่ศักดิ์นี่แหละ
รู้
อ่า
รู้
ตลกมา
ออกมาตลกใช่ไหมเขาก็อาจช่วยตบมุกให้ช่วยกัดอะไรเงี้ยได้
ขัดหูอ่า อ่าเดี๋ยวขัดให้ได้อันนั้นได้อันนั้นรู้
อ่าอย่างนั้นได้ได้ได้
อันนั้นเอ๊ะอะเออฟังแล้วผิดหู
ได้ ได้ได้
อ่าได้หมดครับแต่ถ้าเป็นพิธีกรเนี่ยคือพิธีกรเนี่ยหลักๆเลยเป็นพิธีกรส่วนมากจะเป็นคนเดียวนะพี่
โอ้โห ถูก
ยืนคนเดียวแต่ตลกนะมันต่าง
ไม่ได้
ตลกมัน
มันต้องหลายคน
มันต้องต่อให้ขึ้นคนเดียวแต่ต้องมีคนหนึ่งมาประกบแล้ว
เออ เออนู่นมาต่อนู่นมาต่อ
มาคู่กันแหละ
อ่ามันมันมัน
มามาคุยกันมาสันทยายต่างๆนานา
เออนั่นแหละมันจะเป็นเรื่องเป็นราวคนละอย่าง
นะครับ
เพราะที่พิธีกรพูดหลายคนมันไม่รู้เรื่อง
พิธีกรพี่ศักดิ์นี้เป็นมาตั้งแต่ที่พี่เขาไล่มาเมื่อกี้เนาะแล้วก็ที่เป็น อยู่อยู่ได้หกเจ็ดปีเหมือนกันนะเจ็ดปีนะพี่นาง
ไหน โอ้ก็ถือว่า
เจ็ดเจ็ดปีถือว่านานอยู่เจ็ดแปดปีนะพวกผมผมสองคนเนี่ย
เจเขา <laughs>
พี่ศักดิ์เป็นพิธีกรผมเป็นตลกในในยุคที่แกทำคอนเสิร์ตเนาะ
เออ เจนางเขาก็ ก็ยังคิดถึงกันนะเออเจนางก็ยังคิดถึงสิ่งดีๆที่มีให้กันเจอหน้าก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกัน
เออยังยัง อ่า ใช่ แกก็
ก็ถือว่าเขาเป็นคนอีสานที่ผมเป็นคนภาคกลาง
แกให้เกียรตินะ
แกให้เกียรติพวกเรา
แกเรียกผมนะอาจารย์บอยนะ แต่ไม่รู้ผมเคยไปให้หวยเขาเมื่อไหร่แต่แต่เขาเรียกผมอาจารย์แต่เขาให้ให้เกียรติว่าผมมาเป็นตลกคาเฟ่มา
<laughs> ให้เขาเคารพ อืมเขาให้เกียรติ เขาหา
แล้วมาเล่นกับแก
เออเวลาอยู่กันเนี่ยเออ
ซึ่งเป็นตลกดนตรีมันคนละแบบนะครับแล้วก็ดีให้เกียรติพี่พี่พี่ศักดิ์นี่ก็
เออไม่ต้องใช้คนมาก เออเขาก็ให้ความเคารพพี่เขาก็เรียกพี่เออ
ให้ความเคารพต่อ ต่อให้เขาดังแบบซุปตาขนาดไหน
ไหนๆเขาก็
เขาก็ยังเขาเออ
เจอหน้าเขาก็เออหวัดดีเขาก็หวัดดีทุกครั้ง
ใช่ อืม
แล้วก็หวัดดีหน้าหวัดดี
อืม
นางหวัดดีเป็นไงบ้างก็
อ่า
ทักทายกันถามแต่ละทุกสุขดิบกันตามมารยาท
อ่า
แต่ว่า รักกันคิดถึงกันเพียงแต่ว่า
ครับ เออเราก็แยกย้ายกัน
ถึงเวลาแล้วก็ แยกย้ายกัน
นี่
เจ๊นางก็ดูเขาเขาก็ทำเพลงแล้วก็ไปสร้างวัดที่บ้านเขา
ครับ อืม อ๋อใช่
ที่เราไปกันนะนะ
ใช่ถูกที่อุดร
อยู่ดอนนั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะโอเคคลิปนี้ก็
รู้นะรู้ว่าตลกซีเซอร์นะ
เกี่ยวกับตลกสี่เซอร์เนาะนี่
วงพุ่มพวงนะ
นี่ที่พี่เขาเล่ามาเนี่ยคืออ่ารายชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ่าบางคนเสียชีวิตไปแล้วบางคนยังอยู่
อืม <laughs> ตามนี้ เออตามนี้เลย
นะอันนี้ก็คือบทสรุปแล้วท่านใดติดต่อพี่ศักดิ์นะครับไปเป็นพิธีกรสนใจติดต่อ
ได้ถ้าจะเออจะเอาผมไปพูด
พิธีกร ไปพูด
ในงานเลี้ยงงานบวชงานแต่งงานมงคลหรือว่า
มัคทายกไปไหม
ฮะ
มัคทายก
มันทำได้แต่ว่ามันอาจไม่ถูกใจเพราะมันไม่ใช่ทางผม
อันนี้ถูกต้องเหมือนกัน
เออไม่ใช่ทางผมพูดได้
อ่าแต่แต่พูดได้แต่เราอาจจะพูดได้ไม่ไม่ไม่เท่ามัคทายกตัวจริง
พูดได้ เออมันเรียบเรียง เรียบเรียงไม่ถูกเอาเรียบเรียงมีคำลึกๆได้ไอ้อย่างนี้มันของสบายอยู่แล้ว
อ่าแต่ว่าเชิญชวนคนมาทำบุญอ่าได้นะครับ อ่าพิธีกรงานแต่ง
งานบวชงานเลี้ยง
งานบวชงานกินเลี้ยง
งานรื่นเริงงานมงคลงานเล็กงานใหญ่อะไรก็สุดแล้วแต่
อ่าติดต่อติดต่อมาได้หรือจะเข้าไปที่
ผมไปได้ทุกงาน
Facebook เอ่อพี่ศักดิ์นะที่
ผม เออพี่ศักดิ์เอ่อพี่ศักดิ์น้ำเพชรพี่ศักดิ์พุ่มพวงอะไรเงี้ยนะ
ที่ธีรศักดิ์ ศักดิ์พุ่มพวงธีรศักดิ์น้ำเพชรมีมีมี
น่าจะเห็นนะนะ อืมนั่นแหละนั่นแหละ
อ่ามีอยู่หรือจะติดต่อผม
เออได้หมด
นะครับ Facebook
บอกมาเลย
ก็ได้บอยซังหรือจะเป็นช่อง YouTube นี่แหละ
อ่าน่ะ ผมรับประกันคุณภาพ
นะครับ อืม
เอออย่างนั้นเลยผม
นะครับอยากได้ศิลปินคนไหน
เออนั่นแหละ
เวทีแบบไหนแสงสีเสียง
อืม
นักร้องรับเชิญ
เพราะว่าผมทำเป็น organize ด้วยไงหลังจากพุ่มพวงตายผมก็รับหน้าที่
อ๋อ
จัดศิลปินทุกค่าย
<coughs> แล้วก็
ทุกคนทุกค่าย
อัดสปอร์ตด้วยใช่ไหม
ทำสปอร์ตโฆษณาทุกชนิด
อ๋อ
เราต้องเราต้องเราต้องหลายๆอย่างเพื่อความอยู่รอดเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันลำบาก
เราต้อง ถูกถูกถูกพี่ใช่ อืม
เออลำบาก
แต่น้ำเสียงแบบพี่ศักดิ์เนี่ยถ้าอัดสปอร์ตนะ
อืม
โอ้อย่าลืมอะไรเงี้ยนะโอ้โห
ก็เนี่ย ก็ผมการันตีรับประกันคุณภาพผลงานของผมนะ
เพราะว่าผมเคยฟังแล้วเคยฟังพี่เขาเป็นอัดสปอร์ต
เออได้ ทำได้
นะครับ
ก็สู้เขาได้นะไม่อายเขาหรอก
อืมอ่า
แน่นอน
ติดต่อได้เลยนะครับผม
ได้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 ขอบคุณ
อ่ะโอเคขอบคุณพี่ศักดิ์ด้วยนะเมื่อมีคนถามถึง
ที่ถามถึง <laughs> ถามถึงนะ
มีคนพูดถึงพี่ศักดิ์เยอะในคลิปอ่ะ
<laughs> เออ
คนนี้ใช่ไหมพิธีกรพี่พึ่งพุ่มพวง
ครับนั่นแหละ
สมัยเคยดูวงพุ่มพวงสมัยก่อน
เออนั่นแหละ
อะไรเขาคนเขาก็พูดถึงแล้วก็
ดูตั้งแต่หนุ่มยันแก่เนาะ
ใช่แล้วก็ที่งานงานทับกระดานก็
เนี่ยก็ยังพูดอยู่
เจอทุกปี
ทุกปี
เอ่อ เอฟ ซี เขาก็ยังถามหาพูดถึงคิดถึงอยู่
เออนั่นแหละ ไปเถอะถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญด้วยกันก็จะเจอผมเข้ามาหลังเวทีเลย
อ่า อ่าแล้วก็ไปทักทาย พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
อ่าเข้ามาเลยเข้ามาหากันเลย
อืม
นั่นแหละเรามันคน
อ่าเรา
ลูกทุ่งก็จะสบายสบายไม่ต้อง
อ่าไม่ได้ปิดกั้น
ไม่มีไม่มี
ว่าว่าจะต้องอุ้ยข้าเป็นพิธีกร
ไม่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 อย่าไปคิดอย่างนั้น
มา เอ่อ
ไม่ใช่ถ้าคนคิดแบบนั้นไม่
มาใกล้ตัวไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่
อันนี้
ผมยินดีเลยโอ้โหสบายมากเลยดีกว่า
เออ หรือจะซื้อขนมนมเนย
นั่นแหละ
อะไรมาฝาก
นี่ที่ปีที่แล้วนี่ แฟนเพลงมาจากระยองนี่
อ่า
ซื้อทุเรียนมาเขาทีว่าจะซื้อให้เป็นแพ็คที่เขาทำแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อเป็นแพ็คเนาะ
เออซื้อมาเป็นลูก
เป็นลูกแล้ววันนี้
นี่ซื้อมาสองลูกบอกโอ้โหนี่เราจะมา
เราก็โหย
ต้องมาเสียเวลาแกะ
แล้วของแล้วของแพงเลยนะทุเรียนนะหัวหากินแบบ
เนี่ยเขา เขามาจากระยอง
โหสุดยอด
เออเขาก็มาแล้วก็ไม่รู้จะ
อยู่ระยองก็แพงเหมือนกัน
เออเขาบอกไม่รู้จะอะไรมาฝากพี่ไม่ฝากอา
เอออ๋อก็ยังยังมีพิธีกรเอ้ยยังมีแฟนเพลงของพี่พึ่งนะ
อืมนั่นแหละเขาก็
ยังคิดถึงนึกถึง
ดูดูพุ่มพวงคิดถึงกันเออเดี๋ยวซื้อเออทุเรียนไปฝากอานะ
เออ ใครได้ดูไลฟ์สดเนาะที่พี่ศักดิ์พูดอะในรายการไลฟ์สดอะที่ขอบคุณร้านข้าวเกรียบร้าน
ฝากเรียนนะ ก็นั่นแหละ
ข้าวต้มข้าวแกงนู้นทั้งนั้นเลยนะฮะ
ก็นั่นนั่นโอ้โหในในตลาดนั่นน่ะไอในในในงานน่ะคือใครอยู่ใกล้ๆผมเห็นผมก็โฆษณาให้เลย
อืม อืมแล้วเขาก็เอา
เขาก็เอาเนี่ยมาให้
ของกินขนมขนมนมเนยเอามา
กินกันไม่หวาดไหวพวกพวกพิธีกรพวกนั่นน่ะ
อืม
แบ่งๆกันนั่นแหละเขาก็เออตรงนั้น
เอ่อปีหน้าแกบอกว่าเปลี่ยนเป็นตังได้ไหม <laughs> เพราะว่าของกินมันกินไม่หมด
<laughs> ไม่ ผมบอกแล้วโอ้โหนี่ถ้าเปลี่ยนไปเจ้าละล้านละสองร้อยสามร้อยนี่โอ้โหได้
เออ ได้เยอะเลยนะ
เออได้เยอะไป
เออพอได้ค่าน้ำค่าไฟได้ค่าน้ำมันรถกลับบ้าน
ค่าน้ำมันเลยเออ <laughs> รอเล่นนะ
หยอกหยอกหยอกนะครับก็เอาก็ถือว่ารักใคร่กันนั่นแหละ เอฟ ซี ผมว่านี
เออ่
พี่พึ่งเนี่ยคือ โอ้ให้ให้อะไรกับ
มันก็
พี่ศักดิ์หรือให้อะไรกับวงวงดนตรีให้กับอะไรกับวงการนี้ลูกทุ่งเยอะเนาะ
ผมอยู่ คืออยู่วงดนตรีลูกทุ่งมาเยอะหลายวง
อืม
มีความสุขที่สุดก็คืออยู่วงพุ่มพวง
พุ่มพวงดวงจันทร์นะ
นะมีความสุขทั้งหัวหน้าทั้งชาวคณะ
อืม
เราให้ความมันเหมือนครอบครัว
อ่า
ให้ความรักให้ความเคารพตามขั้นตอน
แต่
ถึงเวลาทำงานก็ต้องเป๊ะหน่อยตั้งใจทำงานแค่นี้พอ
ซีเซอร์เนี่ย พี่พึ่งก็แสดงด้วยนะ
เออเขาก็เล่นด้วยเขาเล่นเออเนี่ย
เขาเล่นด้วยนะหลาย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 เรื่องมั้ง
ดูลิเกเห็นไหม
ลิเก
เออนั่นแหละ
แล้วก็
อยากจะให้เขาเล่นอะไรเขาก็เล่นบอกเขาหน่อยเขาก็เล่นด้วย
แต่จริงๆถ้าอดีตย้อนอดีตไปถ้าใครเคยดูนะแกเล่นแกเล่นบนเวทีสดๆเนี้ยแล้วก็ที่มีบันทึกเทปแต่มันน้อยเนาะสมัยนั้นมันไม่ได้เยอะไง
อืม ใช่มันส่วนน้อยถ้าดูสดๆที่เขาจะเล่นเขาสนุกอ่ะ
อ่า อืม
เออเขามีความสุขเขาเดี๋ยวเพิ่งพูดอย่างนี้นะไอ้ตรงนี้นะเอออย่างนี้ถึงนี่เล่าเรื่องให้เขาฟังนิดนึง
อืม อ่า
แล้วเขาก็เอาไปเล่นหน้าเวที
นั่นแหละ ตลกซีเซอร์
เออ
พุ่มพวงดวงจันทร์อ่ะคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อืม โอเค ครับ ขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ